ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ชมบรรยากาศเลยครับหลังจากที่ผมได้ เอางัวขึ้นมาพักแล้วครับเพราะว่าผมเริ่ม ทำความสะอาดแล้วครับกับแปลงหญ้าเพียงโคลาครับ เริ่มไปตัดทำความสะอาดแล้วนะครับได้2 มื้อแล้วครับเอางัวขึ้นมาพักไว้ก่อนครับเพราะว่าช่วง ฝนหยุดตกครับผมก็จะได้เร่งได้รีบตัดทำความสะอาดครับเพราะว่าหญ้าไวยราบมันหลายครับหญ้าหนามครับหลาย เลยมาเก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องเฮา ตามภาษาคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับบรรยากาศช่วง งัวยืนคอกครับ นี่ก็เป็น ลูกผสม บีฟมาสเตอร์ครับนี่กำลังกิน หากินฟางกินหญ้าครับ กินดีกินเก่ง มัดกล้ามเนื้อ สายเนื้อครับสายเนื้อมาผสมนะครับ ชมนะครับบรรยากาศมันกินอยู่ประมาณนี้แหละครับ นี่ก็ถือว่า ผมกับผสมพอเดียวกันนะครับกับ ไอ้เจ้าตัวน้อยๆนะครับนี่ครับผมผสมพอเดียวกันเลยนะครับ เพราะว่าช่วง ว่ายังอยู่ตัวครับผมก็เลยปรับมาเป็นสายเนื้อครับ ปรับมาเป็นสายเนื้อเอามาพัฒนานะครับเอามาบีบเป็นสายเนื้อนะครับ ปรับมาก่อนนี่ครับ ช่วงนี้ผมก็ยังบ่ได้ลงฟางให้เพิ่นครับยังบ่ได้ลงฟางให้เพิ่นนะครับพอกินหญ้าอิ่มแล้วครับ เหลือแต่ลงฟาง2ก้อนครับ เอามาลงฟางไว้2ก้อนให้เพิ่นได้กิน บรรยากาศ เก็บไว้นะครับ สม สายเนื้อนะครับเอามาพัฒนานะครับ นี่คอกด้านหลังนี่ก็ประมาณ7แม่ครับว่า7แม่ พัดขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเอามาผสม เบียร์มาเตอร์เอามาไว้ด้านหลังครับ7แม่ปรับเลยครับ ชุดนี้ปีนี้ผมปรับเป็นสายเนื้อหมดเลยครับ ปรับเป็นสายเนื้อหมดเลยเต็มเลยนะครับ พัฒนาขึ้นมา นี่ก็เป็นแม่ของ ตัวน้อยๆแหละครับนี่แม่ของเพิ่นไปเล่นน้ำหน้าเพิ่นครับ นี่ ก็เริ่มเป็นสัตว์แล้วครับพวกร้อยเพิ่นเป็นสัตว์ ชัดเจนครับเอาความชัดเจน นี่ครับบรรยากาศ เม็ดสีกำลังมานะครับ ท้องหลายเดือนแล้วครับ รอฟาง คอกผมบ่เละนะครับ บริเวณคอกของผมนี่แห้งเลยนะครับ นี่ งัวเพิ่นก็ได้นอนครับนี่ บรรยากาศเลยครับ งัวได้นอน คอกผมบ่เละนะครับ นี่ คือว่างัวเพิ่นก็สิได้นอนนะครับ สิ่งที่ขาดบ่ได้เลยก็คือการจัดการนะครับ คอกงัวเฮานี่แหละครับ ต้องให้สะอาดแล้วก็ ให้เพิ่นได้ยืนให้เพิ่นได้นอนได้ตอนกลางคืนครับ สงสารเพิ่นนะครับ เพราะว่าผมบ่ได้กางมุ้งครับ บ่ได้กางมุ้ง อาศัยไฟโซลาร์เซลล์ ครับ ซอยตอนกลางคืน บรรยากาศ ช่วงเพิ่นรอฟางครับ ฟางเอามาลง หญ้าก็อิ่มแล้วครับ กินอิ่มแล้ว ฟางสิมาลงรางนี่ครับ ฟางกินดีนะครับ ผมใส่ไว้สองก้อนนี่ครับ ตลอดคืนหมดนะครับ กินดี ผมให้กินไปทุกมื้อทุกวันนะครับ ฟางเพราะว่าให้เพิ่นได้กินอาหารหยาบนำครับ ผสมผสานกันไป อยู่ให้ได้ ช่วงนี้ก็ถือว่า ฝนหยุดตกนานแล้วครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วพอสมควรนะผมว่านะครับ หญ้าผมก็เริ่ม บางแปลงก็เริ่มแห้งแล้วครับ แข็งก็มีครับ บางแปลงนะครับ บางล็อกบางแปลงผมได้ไปสำรวจ เบิ่งนะครับ แปลงหญ้าบางแปลงก็เริ่มแข็ง บางแปลงก็ซุ่มนะครับ การเตรียมความพร้อมไว้นะครับ ก็ถือว่ามาครึ่งหนึ่งแล้วครับ มาครึ่งแล้วก็เหลือแต่ กันยา ตุลา พฤศจิกา 3 เดือนนะครับ เกี่ยวข้าวได้อีก 3 เดือน พฤษภา มิถุนากรกฎา สิงหา มาได้ 3 เดือนนี่ครับ เดือนที่ 4 เริ่มนะครับ ครับ ท้ายคลิปนะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้ก็อย่าได้มีครับ บุญกุศลนำตุ้ม นำสู่ทุกบาทย่างครับ ท้ายคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อ แจ้งเตือนคลิปต่อไปครับ กล่าวว่าสวัสดีครับ